เปิดฉากอลังการ บิ๊กบอส-ชาตรี นำทัพนักกีฬา ONE มอบของขวัญชาวไทย ด้วย สอง ผลงานกระหึ่มโลกรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ONE เปิดศักราชใหม่อย่างยิ่งใหญ่ด้วยความมันขั้นสุดของศิลปะการต่อสู้ระดับโลกในศึก ONE Fight Night Eighteen ชามิล vs โฮเทค ยกทัพนักกีฬาแถวหน้าจากทั่วโลกมาประชันฝีมือที่สนามมวยเวทีลุมพินี วันที่ สิบสาม มกราคมนี้ พร้อมเปิดตัว The Apprentice ONE Championship Edition ซีซั่น สอง อย่างเป็นทางการในประเทศไทย โดยถือเป็นรายการซีรีส์เรียลลิตี้สุดฮิตที่โด่งดังไปทั่วโลก และออกอากาศผ่านทาง Netflix กว่า ยี่สิบห้า ประเทศในแถบเอเชียค่ะ
เอ่อคือแบบอ่าผมรู้สึกดีใจมาก เพราะว่าอ่าโอเค ONE ONE เป็นอ่าบริษัทอ่ากีฬาใหญ่มากอ่าอันดับห้าทั่วโลกนะฮะแต่สิ่งที่แฟนๆอยากอยากให้แฟนๆดูว่าคือแบบเรามีคอนเทนต์อื่นจากจากไม่ไม่ใช่กีฬาอย่างเดียว และคอนเทนต์ ONE Apprentice นี่นี่นี่เป็นอ่าเป็นคอนเทนต์สนุกมาก แล้วก็ candidate ของเราเป็นเป็นฮีโร่เป็นเหมือนแบบนักมวยของเราเพราะว่าเขาต้อง เขาต้องสู้สู้จริง ๆ แล้วก็มันมันทำงานหนักมาก แล้วก็อดทนเอ่อทรมานมากอ่าสิ่งที่เขาเขาเขาเป็นอ่าความจริง candidate ของเราเป็นฮีโร่ด้วย ก็ซีซั่นหนึ่งมันมันมันอ่าตอนเราทำอะนะอันนั้นมันอ่ามันยากมากยากมาก production นะ เพราะว่าตอนตอนนั้นช่วงโควิด แต่ทุกอย่างในสิงคโปร์ปิดปิดเลย ประเทศปิดเลย และตอนเราไปทุกทุกที่แล้วมันมาแบบลำบากมากถ้าถ้าทำเอ่อ production อันนี้เป็นง่ายกว่าเอ่อแต่อันนี้ พูดตรงๆสำหรับเอ่อ candidate ต้องเข้าต้องทำอะไรเป็นโหดกว่ามันมันมันหนักกว่ามันยากมาก เหมือนแบบเอ่ออันสุดเอ่อ episode อันอันสุดท้ายวานเนสซ่ากับลิซ่าเขาต้องแข่งในในเอ่อ how do you say desert in Thai desert
ทะเลทราย
นะทะอ่าทะเลทะเลทรายคือแบบอ่ามันมันแล้วก็มันร้อนมากอ่ะแบบห้าสิบห้าสิบองศา มันมันมันยากยากมาก candidate ของเรา เขาคุณอะไรดราม่าเยอะเขาเขาโมโหกันเรา แบบบางคนจะแอบแอบขี้โกงหรือว่าอะไรแบบโกหกอย่างนี้แบบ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 ดราม่าดราม่าแต่ปีนี้นี่เป็น real life drama เพราะว่าเขาอยากเป็นคนที่ชนะใช่ไหมมันเอ่อแล้วก็นี่แต่เขาไม่ได้นอนด้วยเขาเราเราแบบเขาเขาเขาเราให้ให้เขาทำงานเยอะแบบเขาแบบนอนไม่ได้ นอนไม่หลับไม่มีไม่มีเวลา แล้วก็เขาต้องออกร่างกายด้วยแข่งกับนักนักกีฬาของเรา แล้วก็เขาต้องทำเอ่อเอ่อเรื่อง task ของของของธุรกิจด้วยมันมันเอ่อมันยากที่สุดใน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 ประวัติศาสตร์ Apprentice ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ที่ที่สอง
การมาร่วมครั้งนี้เหรอคะ เออมันก็น่าตื่นเต้นมากนะ ตอนแรกก็คือคิดว่าอาจจะโดน คัดออกตั้งแต่แรกแล้ว ก็คือกลัวมากทุกครั้งก่อนที่คุณชาตรีเขาเอ่อประกาศว่าคนไหนที่จะได้กลับบ้านเนี่ยก็คือแบบโอ้โห หัวใจนี่แบบเต้นแบบตุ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 บไม่หยุดค่ะ ก็คือการที่ได้ชนะครั้งนี้ก็คิดว่ามองกลับอีกรอบนะ ก็คือถ้าจะให้เริ่มการแข่งขันนี้อีกที ไม่คิดว่าจะชนะได้นะ เพราะว่ามันยากแสนสาหัสมากค่ะ
ใช่ถ้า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 เกิดผมเป็นแคนดิเดตผมชนะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้
เพราะว่าอะไรมันติดหนักตรงไหนหรือว่า
เพราะว่ามัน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  อยู่ต้องเป็นคนแบบมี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  ความอดทนมาก ไม่นอนไม่กินทำงานหนัก แล้วก็ออกร่างกายต้องต้องแข่งกับนักกีฬาของเราแล้วและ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 ต้องเจอกับ I ใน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  boardroom นะ ผมไม่ใช่โอเค ผมอาจจะเป็นคนที่ boss มีมีเอ่อใจดีแล้วก็มีน้ำใจเยอะ แต่ผมเป็นคนดุด้วย ทุกคนรู้ผมแบบเป็นดุเป็นซีเรียสมากอ่ะเอ่อผมอยากให้ ONE มีสำเร็จใช่ไหมแล้วก็ Apprentice มีสำเร็จ แล้วก็คนที่เอ่อคนที่เอ่อพนักงานที่ที่จะ ทำงานจริง ๆ ในในใน ONE ต้องเป็นสุดยอด ถ้าเกิดไม่สุดยอดไม่ไม่มัน มันไม่รอดนะต้องต้องต้องสุดยอด คนที่ชนะจะเป็นเป็นเป็นมนุษย์สุดยอด ผู้ชนะต้องเอ่ออันที่สำคัญมากที่สุดเป็นหัวใจ อันที่หนึ่งหัวใจเป็นคนดี คนซื่อสัตย์จริงใจ เอ่อมีใจสู้มี มีแบบไฟในใจ อันนี้เป็นสำคัญมากที่สุด แล้วก็นอกจากนั้นโอเค บางคนอาจจะ ฉลาดหรือว่าไม่ฉลาดหรือว่าอันนี้เป็นคือแบบเราพัฒนาขึ้นด้วยกันได้หรือว่าเขามีskill ใน marketing หรือว่าเซลล์เราพัฒนาขึ้นได้ มันไม่ต้องจำเป็นเขาเป็น perfect นะคือแบบแต่สิ่งที่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องเป็นใจ ผมเป็นคนที่ดูจัดคนผมที่ผมเอ่อเป็นผู้นำที่ดูใจก่อนดูคนเข้าใจปะต้องคนที่นี่เป็นคนซื่อสัตย์แล้วก็คนจริงใจแล้วก็คนแบบ เอ่อตั้งใจมากที่มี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 สิทธิ์ที่เข้าใน ONE แล้วทุกคนบอกว่ามันสนุกมากบางเอ่อส่วนใหญ่แฟนๆทั่วเอเชียเขาบอกว่าเขาเอา episode อัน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 แรกแล้วก็เขาต้องนั่งแบบ แปดชั่วโมงแบบรอ
ทีเดียวจบ
ทีเดียวจบเลย
So I, I think one of the toughest things uh, in The Apprentice was actually opening up about your own personal stories. Um, I mean, if you have struggles um, within yourself, or if you've gone through like any sort of tragedy or thing in the past, it's very hard for you to just like open up to people you don't really know. And I think that that was a real struggle that I faced in the, um, in this reality show. And then at the same time, you also notice that every single person has a story. Um, so actually getting to know people's background, what they've gone through, actually makes you realize why certain people behave in a certain way. And you just have to be more humble and more understanding towards each other.
ครับผมสิ่งที่กอนซาโลบอกนะครับผมก็คือในการเข้ามาแข่งขันในรายการ The Apprentice นะครับคือแต่ละคนเนี่ยมีเรื่องราวนะครับผมที่เขาอยากจะมาแบ่งปันในตอนแรกเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากที่เราอยากจะมาทำงานร่วมกัน แต่หลังจากที่เราได้รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีเรื่องราวและการที่เราจะเปิดเรื่องราวของเราเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยได้รับทราบเนี่ยครับผมก็เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันแต่หลังจากนั้นเนี่ยครับผมการแบ่งปันเรื่องราวว่าแต่ละคนเนี่ยครับผมเขาเป็นใครมาจากไหนต้องต่อสู้ความยากลำบากอะไรมาบ้าง อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะเคารพการตัดสินใจของคนคนนั้น แล้วก็เอ่อพฤติกรรมของคนนั้นครับ
Um, for myself, I learned a lot about myself, even though my stance on the show itself was short. It was very, very rewarding in the long term for me. I faced a lot of self-doubt after leaving the show and a lot of things that I wanted to work on myself. And I see the show, like thanks to the show, it was like a trigger point for me to really sit down and work on myself and grow from there.
ครับผมของตัวมาริเวล่าเองนะครับผมเขาบอกว่าสิ่งที่เธอได้ค้นพบเนี่ยก็คือการพัฒนาตัวเองครับถึงแม้ว่าเธอไม่สามารถจะแข่งขันได้หลาย episode ในรายการ The Apprentice นะครับแต่เธอก็ได้เจอเอ่อความท้าทายใหม่ๆให้กับตัวเองหลังจากที่กลับจากรายการ The Apprentice ไปครับทำให้ตัวเธอเนี่ยอยากจะมีความมุ่งมั่นมากขึ้น และอยากจะทำสิ่งใหม่ๆมากขึ้น แล้วก็หาความท้าทายใหม่ๆครับ
I would like to say a story of how the dots are connecting. When I used to live in Bangkok doing my internship at the U N, a friend of mine just told me about one championship event and if I want to join, giving me a V I P ticket. At that time, I didn't know much about, about the organization, but being there, seeing how the champions, they're coming off to the stage, the lights, the music, everything for me seemed crazy. And in that moment, I just asked God, if I have the chance once in a lifetime, I would like to meet the person that did everything, like organized everything here. And also I was very impressed by the fighters, by, by their humble attitude. So today, I'm, I'm, I'm really happy for everything that is happening, for everything that is here, the, the event and the Apprentice.
ครับผมตัวโดริน่าเองนะครับ เธอบอกว่าก่อนที่เธอจะมาเข้าร่วมการแข่งขัน The Apprentice เนี่ยครับผมเธอไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับองค์กร ONE Championship เท่าไหร่ครับ แต่หลังจากที่เธอเนี่ยได้เข้าร่วมแล้วก็มารู้เรื่องราวเกี่ยวกับเอ่อองค์กร ONE Championship ว่าเขามีการส่งทอดเรื่องราวของฮีโร่ต่างๆ การจัดการที่เยี่ยมยอดระดับโลกแบบนี้เนี่ยทำให้เธอเนี่ยสนใจมากขึ้นและอยากจะรู้จักผู้ก่อตั้งก็คือคุณชาตรีนั่นเอง ตัวโดริน่าครับเธอรู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีมากๆ ที่ตัวเธอนั้นเป็นส่วนหนึ่งของรายการนี้ครับ
เอ่อส่วนวานเนซ่าเองก็คิดว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่หนึ่งเลย คือคุณชาตรีเขาชอบให้ เอิ่มคำแนะนำครั้งนี้ค่ะ ทุก episode คุณชาตรีจะบอกกับวานเนซ่าโดยตรงเลยว่าให้ open up your heart ซึ่งหมายถึงว่าเปิดอกเปิดใจ เพราะว่าส่วนตัวหลังจากที่พ่อแม่หย่ากันตั้งแต่อายุ สิบสี่ สิบห้า ค่ะ ก็คือวานเนซ่าก็คิดว่าเฮ้ยทำไมคนใกล้ตัวขนาดนี้สามารถโกหกกับเราได้ แล้วก็คิดว่า จะเชื่อคนอื่นได้ยังไงอีกอ่ะ ถ้าคนใกล้ตัวเราก็ไม่สามารถเชื่อได้ ยิ่งคนแปลกหน้าอีกด้วยซ้ำอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสิ่งที่เรียนรู้เลย เวลามันไม่รอใครเนาะเราชีวิตของเรามีแค่ชีวิตเดียว ก็ไม่ได้อยากเสียโอกาสที่จะ ประสบการณ์กับสิ่งที่ชีวิต สิ่งที่ดีๆที่ชีวิตมีให้เราอะค่ะ ก็คือสิ่งนั้นก็คือเป็นสิ่งที่วานิซ่าเรียนรู้มากที่สุด เปิดอกเปิดใจ open up your heart แล้วก็ ใช้ชีวิตให้ คุ้ม
เอ่อหนูรู้สึกกดดันแทนทุกๆคนค่ะ เพราะว่าทุกคนจะต้อง ผ่านอุปสรรคต่างๆ แล้วก็ต้องคิดงานไปตัวเองไปด้วย มันก็เลยน่าจะมีความกดดันและความเครียดมากพอสมควรแต่ทุกพอทุกคนผ่านมันมาได้หนูคิดว่าหลาย ๆ คนน่าจะมีประสบการณ์มากขึ้น แล้วก็บทเรียนมากขึ้น แล้วก็มีการใช้ชีวิตที่ดีมากขึ้นค่ะ
แฟนๆครับทั่วประเทศ ถ้าเกิด you อยากรู้ One Championship ในข้างในใน One Championship เราทำงานยังไง you ต้องดู Netflix One Championship Season two Apprentice แต่ ลึกกว่านั้นถ้าเกิด you อยากเรียน วิธีให้ชีวิต you เป็นสุดยอด ให้ฝัน you เป็น กลายเป็นความจริง แค่ you ต้องดู candidate ของของที่นี่ ชีวิตของเวเนซ่าเขาชนะได้ยังไง อันนี้เป็น hot drama แต่สิ่งที่สนุกมาก เป็น บทเรียนที่ที่ที่เราได้สำหรับชีวิตสำหรับธุรกิจ ทุกคนต้องดู ทุกประเทศขอร้องดู Netflix คืนนี้เลย